สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกครั้งกับรายการที่นี่กาชาดกับผมทัตวันเกตการดาเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ และณตอนนี้นั้นผมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ หมู่บ้านเด็กซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ซึ่งประวัติความเป็นมานั้นจะสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนั้น เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหม่อมราชวงศ์จียากรเสสเวชผู้บริหารของโครงการหมู่บ้านแห่งนี้กันครับ ครับคุณผู้ชมและตอนนี้ผมก็อยู่กับหม่อมราชวงศ์จียากรเสสเวชกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย สวัสดีครับคุณหญิง
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นผมต้องขอรบกวนสอบถามคุณหญิงถึงประวัติความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้ก่อนเลยนะครับ
สถานที่แห่งนี้ก็คือหมู่บ้านเด็ก ของมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยเนี่ยนะคะ
ครับผม ครับ
แรกเริ่มมาจากเป็นพระราชดำริของสมเด็จ พระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถของเรานะคะซึ่งเป็นองค์สภานายิกาเนี่ยท่านมีพระราชดำริผ่านมาทางสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารีว่า อยากจะให้มีบ้านให้เด็ก อยู่แบบมีคุณแม่ทดแทนนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ประจวบกับทางสภากาชาดคือมูลนิธิสงเคราะห์เด็กเนี่ยเราก็มีเด็กที่ เราแต่ปกติเราให้มีคนมารับไปเป็นอุปการะเป็นบุตรบุญธรรมแต่ขณะนี้ก็จะมีเด็กบางคนที่ไม่ได้รับการรับไปเป็นอุปการะนะคะเราก็เริ่มแรกมาก็เลยมาคิดว่าน่าจะมีบ้านให้เขา อยู่แบบเป็นครอบครัวนะคะถือว่าเป็นครอบครัวทดแทนจะมีการก่อสร้างหมู่บ้านนี้ขึ้นมา
ครับผม
ซึ่งหมู่บ้านนี้สำเร็จได้ก็คือเป็นความร่วมมือหลายๆฝ่ายนะคะทั้งการก่อสร้างก็จะได้รับการอุดหนุนกัน ด้วยบารมีของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาก็จะมีคนมาบริจาคมากมาย ขณะนี้มีเด็กที่เรารับอย่างที่เรียนแล้วก็คือเด็กที่เรียกว่าเด็กกำพร้านะคะ
ครับผม
ที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ซึ่งจะมีหลายประเภทก็จะเป็นประเภทแรกก็คือไม่มีผู้มารับเป็นบุตรบุญธรรม
ครับ
ประเภทที่2ก็คือได้รับภัยพิบัติจากธรรมชาติต่างๆประเภทว่าสึนามิ
ครับ
ประเภทที่3ก็จะเป็นเด็กที่ เรียกว่าถูกกระทำหรือถูกทอดทิ้งอะไรมาเนี่ยเราก็ถือว่าเอามาฟื้นฟูแล้วก็ครอบครัวเขาไม่ได้รับแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็เอามาดูแล โดยสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านได้มีพระราชดำริว่าครั้งแรกเนี่ยเราจะเป็นมือใหม่
ครับ
ก็สร้างบ้านขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถที่จะ เลี้ยงดูแบบนั้นได้ไหมนะคะ
ฮะ
ก็ให้มาทำเป็นสัก6หลังก่อนก็เรียกว่าระยะที่1 6หลังนะคะแล้วเราก็เฟ้นหาคุณแม่ขึ้นจะมาทดแทนเป็นคุณแม่แต่ละบ้านซึ่งยากมากในการที่จะหาคุณแม่ที่มีคุณสมบัติมีเมตตารักเด็กแล้วก็อยากจะให้เด็กมาอยู่ด้วยแล้วก็ดูแลอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นบ้านแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนคุณแม่ทดแทนขึ้นมานะคะระยะแรกเนี่ยเราก็เริ่มด้วยการมี2คนก่อนแต่ขณะนี้ก็อยู่มาปีหนึ่งก็มีบ้านก็มีเด็กอยู่สัก5คนแล้วนะคะ
อืม ครับ
ก็ดูว่าเขาก็มีพัฒนาการทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจซึ่งเดิมเขาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์มากนะคะเราก็ได้รับความเอื้อเฟื้อหรือได้รับความกรุณาจากทางมหาลัยมหิดล ก็เข้ามาดูแลในเรื่องของสุขภาพ
ครับ
แล้วก็สุขภาพกายสุขภาพจิตแล้วก็มหาวิทยาลัยศิลปากรเข้ามาดูในเรื่องของการศึกษา ซึ่งเด็กขณะนี้พอ1ปีผ่านมาก็ดูเป็นที่น่าพึงพอใจอะค่ะเขาจะอยู่แบบเป็นบ้านไม่ได้อยู่แบบสถานสงเคราะห์
ครับ
สถานสงเคราะห์คืออยู่รวมกันเป็น100คนแล้วก็เดินถือจานอะไรมาแล้วก็อยู่กันเป็นรวมๆเป็นห้องแต่ที่นี่เราแยกให้เป็นบ้านๆ
ครับ
แต่ละคน มีการทำกับข้าวตามที่ตัวเองชอบร่วมกับคุณแม่นะคะเป็นกิจกรรมร่วมหนึ่งกันของครอบครัวแล้วก็มีให้ทำ
อืม ครับ
ซักผ้าร่วมกันตากผ้ารู้จักเก็บของ
ครับ
รู้จักให้รู้สึกว่าเกิดความรักว่านี่คือบ้านของฉันนี่คือคุณแม่ของฉัน
ครับ
แล้วก็ให้มีความผูกพันเป็นสายใยกันขึ้นมาเนี่ยนะคะและจะได้ เขาก็จะมีความผูกพัน1ปีมาก็ดูเขาเข้าใจกันดีนะคะ
แล้วประทานโทษนะครับอย่างคุณหญิงเนี่ยน้องๆเด็กๆเนี่ยจะเรียกคุณหญิงว่าอะไรเหรอครับถ้าอยู่ในหมู่บ้านของแห่งนี้
อยู่ในหมู่บ้านนี้ตั้งแต่เริ่มแรกมาเขาก็เรียกว่าคุณย่า
เรียกว่าคุณย่าอืม
ค่ะเพราะโดยปกติแล้วนั่นเป็นไม่มีลูกสาว
ครับผม
แล้วก็มีลูกชายก็เรียกย่าอยู่แล้วทุกคนก็เลยมาเป็นย่านะคะ
ครับ
ก็มาก็มีความรักผูกพันด้วยความตั้งใจว่าอยากจะให้เด็กของที่นี่เนี่ยเป็นเด็กที่ มีสุขภาพกายสุขภาพใจจิตใจดีนะคะแล้วก็เรียนหนังสือได้ก็ไม่จำเป็นต้องเก่งมากเพราะว่าเราก็เทสแล้วก็คือ
ครับ
IQ เขาอาจจะไม่ได้สูงมากนะคะแต่ก็เขาสามารถที่จะเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศได้มีจิตใจงดงามด้วยการเราเอาพระเข้ามาสอนด้วยสอนให้นั่งสมาธิสอนทางด้านให้มีคุณธรรมมีศีลธรรม
ครับ
แล้วก็รู้จักหน้าที่ของตัวเองว่าตอนนี้เป็นเด็กก็มีหน้าที่อย่างนี้ถ้าโตขึ้นจะต้องทำอะไรก็จะค่อยๆทำไป
ครับก็คือเหมือนวัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยก็คือเพื่อช่วยเหลือโดยตรงเลยสิ่งแรก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ผมอยากจะทราบว่าจำนวนนะครับของคุณหญิงจำนวนของน้องๆในสถานที่แห่งเนี้ยในหมู่บ้านเด็กเนี่ยมีอยู่ประมาณสักเท่าไหร่แล้วครับ
จริงๆแล้วเราตั้งเป้าว่าเพราะว่านี่ก็จะเห็นว่าเรามีอาคารมากมายหลายหลังนะคะเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าไว้เนี่ยถ้าเต็มพื้นที่เนี่ยก็ควรจะมีเด็กสักประมาณ
ใช่ครับผม
ถึง100คน 80 ถึง 100 แต่ขณะนี้เนื่องจากว่าเราเป็นระยะแรกระยะที่1เราก็จะมี 30 ก่อนนะคะแล้วก็ระยะที่2อาจจะเป็น
ครับผม
60 เพราะว่าเด็กขณะนี้คือท่านมีพระราชดำริว่าเราควรจะรับตั้งแต่3 ขวบครึ่ง
ครับ
เพราะนั้นเด็กคนนี้ก็ต้องค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยนะคะ
อืม
แต่ตอนรับครั้งแรกเนี่ย ก็3 ขวบครึ่งเท่าๆกันหมด
ครับ
เพราะนั้นก็จะซนเป็นลิงเท่ากันหมดมันก็จะไม่มีคุณพี่สาวคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะบ้านหนึ่งเราจะให้กระจายว่ามีทั้งพี่สาวน้องชายคนละเขาเรียกว่าคนละอายุคนละวัยที่เรียงลำดับกันมาแต่ขณะนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เท่ากันหมดบางบ้านเนี่ย3 ขวบครึ่งเวลานี้5 ขวบเนี่ยนะคะเท่ากันหมดแล้วก็ เด็ก5 ขวบก็คือเหมือนกันหมดอะนะคะก็ยังไม่มีใครที่จะมีวุฒิภาวะที่จะดูกับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีระยะ3ก็คือว่าถ้าเด็กผู้ชายอายุเกิน12ไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีที่แห่งหนึ่งกำลังจะก่อสร้างนะคะก็คือเอาเด็กผู้ชายแยกไป
อืม ครับ ครับ
เล่นอะไร
อืม
hard เป็นเด็กฟุตบอลไปอะไรก็คือเนื่องจาก
ในสไตล์ของเด็กผู้ชายเขา
เด็กผู้ชายซึ่งที่นี่เนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้เป็นพี่น้องกันเราก็จะระวังเรื่องเพศเรื่องอะไรเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ว่าเขาโตแล้วความรู้สึกผูกพันมันจะไม่ใช่โดยสายใยเดียวกันหรืออะไรเนี่ยนะคะคืออาจจะอยู่ร่วมกันได้แต่เพื่อป้องกันตรงนั้นเราก็พยายามจะเอาเด็กผู้ชายแยกไปอีกทางหนึ่งอันนั้นก็จะเป็นอนาคตของโครงการของมูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทยซึ่งจะทำไปอีกระยะหนึ่งเพราะนั้นก็จะมีทั้งนี่ระยะที่1ระยะที่2และระยะที่3นะคะที่จะต้องทำต่อไป
ครับ ครับ ทีนี้ขอเชื่อมโยงมาถึงเรื่องกิจกรรมนิดนึงที่คุณหญิงเกริ่นไว้ตอนเมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องการ ปลูกศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมต่างๆให้กับน้องๆได้ซึมซับถึงกิจกรรมตรงนี้ครับอยากจะทราบว่ากิจกรรมโดยละเอียดเลยเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยมีเช่นอะไรบ้างครับในภายในและภายนอกของ
ค่ะภายในเนี่ยเราจะทำเป็นเรียกว่ากิจวัตรประจำวัน
สถานี อ๋อกิจวัตรประจำวันครับ
นะคะ ก็คือเช้ามาก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเข้าแถวไปขึ้นเรามีรถรับส่งนะคะเพราะว่าเนื่องจากแกยังเล็กอยู่ถ้าเราปล่อยขึ้นรถเมล์หรืออะไรไปก็เด็กเราหายไปเรา
ครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นความผิดของเราเพราะฉะนั้นเราจะมีรถรับส่งแล้วก็พอกลับมาแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะต้องมาทำกิจกรรมคือวิ่งเล่นออกกำลังกายเพื่อให้บางคนเนี่ยขาไม่แข็งแรง เราก็จะพยายามที่จะให้เขาวิ่งเล่นแล้วก็ เล่นเครื่องเล่นต่างๆที่มีผู้บริจาคกรุณาบริจาคมาหลายๆคนขี่จักรยาน แล้วหลังจากนั้นอาบน้ำอาบท่าทานข้าวของเขาแต่ละหลังแล้วก็จะมาให้สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ
อืมสวดมนต์ ครับ
แล้วก็ เรียกว่าประชุมกลุ่มเอาวันนี้ใครทำอะไรดีไม่ดีนะคะ
อืม
ก็คือให้กลุ่มดูที่ว่าวันนี้คนไหนทำอะไรให้ดูรู้สึกว่าเขาเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วก็จะต้องทำความดี นะคะเพื่อจะให้กลุ่มยอมรับด้วยคือเขาเป็นครอบครัวเราถือว่านี่เป็นครอบครัวใหญ่
เหมือนมีอะไรก็คุยกัน
เป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็
ในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เด็กบางคนยอมรับที่วันนี้ทำอะไรไม่ดีนะ
อืม
สารภาพขึ้นมาหน่อยได้ไหม
เหมือน ครับ
คือให้เขารู้ว่า จริงสิ่งที่เรนคิดว่าในสังคมตอนนี้ก็คือว่า เด็กหรือผู้ใหญ่โตแล้วเนี่ยจะไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยอะไรคือสิ่งที่ถูก
ครับผม
อะไรคือสิ่งที่ผิดนะคะเพราะฉะนั้นที่นี่เราจะบอกเด็กพยายามจะบอกเด็กว่าถ้าทำแบบนี้ถูกถ้าทำแบบนี้ผิด
ครับ
ไม่ดีหรือสิ่งนี้ไม่ดีไม่ควรทำ นะคะเพื่อนก็จะไม่ชอบไม่มีใครทำไม่มีใครคบอะไรเนี่ยเราจะพยายามบอกให้เขาปลูกฝังความว่าความดีคืออะไร
ครับ
ความไม่ดีคืออะไรนะคะโตขึ้นไปเขาจะได้รู้ว่า มันเหมือนมีความรู้สึกขึ้นมาว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ดีนะ
ครับผม
นะคะ มันก็จะเตือนตัวเองนะคะอย่างรู้ว่าเราก็จะรู้ว่านะ
ใช่ครับ
ว่าเราถูกปลูกฝังมายังไงนะคะมันก็จะมีความคล้ายๆว่า
ครับ
หิริโอตตัปปะหรือความละอายแก่ใจของตัวเองขึ้นมามูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทยเนี่ยเราอยู่ได้ด้วย จิตกุศลของทุกคนนะคะที่มาบริจาคนะคะบริจาคทั้งด้านก่อสร้างขึ้นมามาให้แรงกายเหมือนอย่างพวกหนูๆมาเนี่ยมาช่วยงานนี่ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องให้เงิน
ครับ
ให้แรงกายก็ได้นะคะมาเล่นกับเด็กนะทำกิจกรรมมีคนมาขอเล่นกีตาร์ให้เด็กฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เด็กเขามีกิจกรรมเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
เรนคิดว่าท่านติดต่อมาที่มูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทยนะคะเขาก็จะบอกมาให้อาจจะมีเบอร์โทรศัพท์ให้อย่างเงี้ยนะคะขึ้นมาก็ดูซิว่าแล้วก็มันจะมีเขียนว่าหมู่บ้านเด็กนะคะอันนี้ก็ท่านสามารถที่จะบริจาคเงินและก็หรือจะแจ้งความจำนงว่าอยากจะมีกิจกรรมร่วมกับเด็กอะไรบ้างนะคะ
ครับ ครับ ครับ
นะแล้วก็ อยากจะสอนหนังสือเด็กนะคะมาเล่านิทานให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจัดกิจกรรมให้เขาได้นะคะซึ่งเด็กจะชอบมากเลยถ้ามีพี่ๆมา
ครับผมทราบว่าช่วงเวลาอย่างตอนเย็นๆอย่างเนี้ยน้องๆก็จะเริ่มกลับจากโรงเรียนกันแล้ว ครับก็เขาก็ต้องเข้าไปทำภารกิจต่างๆก็จะมีทำกับคุณแม่ใช่ไหมครับผม
ก็จะทำกับข้าวแล้วก็ทานข้าวนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีทำผิดบ้างอะไรบ้างแม่ก็จะดุอะไรตามภาษาเหมือนอย่างเราเด็กๆอะนะคะก็ทำผิดบ้างนะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็อาจจะมาวิ่งเล่นกับคุณย่าบ้างถ้าคุณย่ามานะคะก็มา
อืมถ้าเขาเห็นเขาก็จะวิ่งเข้ามาหามาคุยมาเลย
วิ่งมาเขาก็จะโบยว่าอ้าวคุณย่าอยู่นี่ทำไมอะไรเงี้ยเขาจะมา
อืม ครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเด็กๆเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่ก่อนจะไปโรงเรียนครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวเดี๋ยวจะไปไหนกันเนี่ยวันนี้ไปไหนกันคะ
ไปโรงเรียนค่ะ
ไปโรงเรียนเหรอคะไปโรงเรียนใช่ไหมนี่ปออะไรกันแล้วครับ
ป.1ค่ะ
ปหนึ่งอ๋อชื่ออะไรบ้างเอ่ยบอกชื่อหน่อยสิอ่ะไล่ไล่ไล่ทีละคนเลยชื่อเล่นชื่อเล่นชื่ออะไรคะพูดเร็ว
ชื่อเล่นชื่อยาดาค่ะ
ยาดานะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อมิวค่ะ
นี่เหรอคะชื่ออะไรครับ
วสุครับ
วัสสุเหรอครับ
ธันวาครับ
ธันวาครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือช่วงนี้คุณแม่เขาหยุดอะค่ะเป็นเวรหยุด4วันแล้วก็จะมีน้ามาดูแลเด็กๆแทนคุณแม่ค่ะ
วันนี้ อ๋อ ก็คือปกติเนี่ยน้องๆก็จะมีเป็นคุณแม่เนี่ยมาคอยดูแลกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอยู่กับคุณแม่
แล้วก็ อ๋อ ก็กิจวัตรประจำวันตอนเช้าคือน้องๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตื่นมาแล้วก็เตรียมตัวไปโรงเรียนอย่างงี้ปกติอยู่แล้วเป็นประจำอืม
ปกติค่ะก็คือจะตั้งแต่6โมงเช้าอะค่ะก็จะลุกขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยก็ทานข้าวแล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือก็จะมาดูรอรถมารับไปโรงเรียนค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลนครปฐมนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่น้องๆจากหมู่บ้านเด็กเนี่ยได้มาศึกษากันอยู่ที่นี่นะครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านดรสำเริงกุจิรพันธ์ท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนแห่งนี้ครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับรบกวนท่านนะครับอยากจะถามท่านว่าโรงเรียนแห่งนี้มีระดับการศึกษาตั้งแต่น้องๆอายุเท่าไหร่ชั้นใดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โรงเรียนอนุบาลนครปฐมเป็นโรงเรียน ประจำจังหวัด ที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ ระดับชั้น ปฐมวัยถึงชั้นป .6 ประถมศึกษาปีที่
ครับผม
6 ก็ในระดับปฐมวัยก็จะรับเด็กที่มีอายุ 4 ปีกับ 5 ปี
ครับ
ในระดับ 4 ปีก็อยู่ชั้นอนุบาล 1 5 ปีก็จะอยู่ชั้นอนุบาล 2 แล้วก็เรียนประถมไปอีก 6 ปีแล้วก็จบก็โรงเรียนอนุบาลนครปฐมก็มีหน้าที่ที่จะดูแลนักเรียนที่อยู่ในจังหวัดนครปฐมทุกคน แต่การรับเข้ามาเรียนเนี่ยก็ใช้วิธีการจับฉลาก ปีๆนักเรียนจะมาสมัครประมาณ 1,000 กว่าคน
ครับ
แต่เรารับได้ประมาณ 400 คนโดยวิธีการจับฉลากแต่สำหรับน้องๆที่มาจากหมู่บ้านเด็กเนี่ย
ครับผม
เรารับทุกคน
อ๋อครับ
นะครับรับเด็กเข้ามาเรียนทุกคน
ครับ
แล้วก็มา ฝึก มา ดูแลจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับเด็ก ร่วมกับเด็กทุกคนเพราะฉะนั้น การเรียนการสอนของโรงเรียนเราก็จะเน้นเรื่องของ เตรียมความพร้อมในระดับอนุบาล
ครับ
แล้วก็ในระดับประถมเราก็จะเตรียม ตัวที่จะฝึกให้เด็กมีความรู้พื้นฐานในวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์ แล้วก็วิชาพื้นฐาน ส่วนที่สองก็คือเน้นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม
ครับผม
หรือที่เราเรียกว่าคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของหลักสูตร นะครับ นอกจากนั้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียน ในระดับ อนุบาล เราก็จะเตรียมความพร้อม แล้วก็ ดูแลเรื่อง สุขภาพอนามัยของนักเรียน ในระดับประถมก็เน้นเรื่องผลสัมฤทธิ์คุณลักษณะที่พึงประสงค์ แล้วก็ให้เด็กได้จัดกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งสัปดาห์
ก็ในวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการมากๆนะครับผมและยังไงก็เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตไปชมน้องๆในการศึกษา นะครับในแต่ละระดับชั้นขอบคุณมากนะครับ
ครับขอเรียนเชิญเลยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับและตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องอนุบาล1/3นะครับซึ่งในอนุบาลแห่งนี้ก็จะมีน้องที่มาจากหมู่บ้านเด็กเนี่ยได้ศึกษาอยู่ในห้องนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปพบกับคุณครูประจำห้องแล้วก็ไปดูพฤติกรรมของน้องๆว่าเวลาเรียนเนี่ยน้องๆเขาเป็นไงบ้างตามผมไปเลยครับ คุณครูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูชื่อคุณครูอะไรครับ
คุณครูรัชนีค่ะ
อ๋อชื่อเล่นว่าคุณครู
คุณครูน้อยค่ะ
น้อยนะครับคือผมอยากจะทราบว่าน้องๆที่มาจากหมู่บ้านเด็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีชื่อน้องอะไรบ้างเหรอครับที่อยู่ในห้องนี้
อ๋อห้องนี้มีน้องเสิร์ชคนเดียวค่ะ
น้องเสิร์ฟคนเดียวครับแล้วพฤติกรรมของน้องๆเนี่ยของน้องเนี่ยเวลา
ค่ะ
เรียนหรือศึกษาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเหรอครับ
เขาก็เข้าเล่นร่วมกับเพื่อนๆได้ดีนะคะ แล้วก็รู้จักช่วยเหลือ เพื่อนๆภายในชั้นเรียนดีแล้วก็
ก็เรียกได้ว่าอยู่กับส่วนรวมได้เป็นอย่างดี
ค่ะ ก็ร่าเริงแจ่มใส
อืม เป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใส
ค่ะ
ครับแล้วเขาแบบไม่มีอะไรที่แบบว่าผิดแปลกหรือว่ามีอารมณ์ที่เขาอยู่คนเดียวหรือแยกตัวไปคนเดียวหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมอะครับ
ตอนนี้น้องไม่เป็นแล้วนะคะ น้องดีขึ้นมากเลยสำหรับการที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็ตอนนี้รู้จักเล่นรู้จักคุยกับเพื่อนๆแล้วก็คุณครู
ครับแสดงว่าเหมือนในช่วงแรกๆเนี่ยน้องก็ ครับคุณครูแล้วอย่างในเรื่องของพฤติกรรมของน้องเนี่ยตอนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเหรอครับ
อ๋อน้องก็ร่าเริงเข้าเล่นกับเพื่อนๆได้ดี แล้วก็ฟังร่วมทำกิจกรรมกับคุณครูแล้วก็เพื่อนๆเป็นอย่างดีทุกวัน
ครับ
นะคะ
แล้วอย่างช่วงแรกๆเนี่ยจะมีอาการที่แบบว่าเข้ากับเพื่อนยากอะไรอย่างงี้บ้างไหมอะครับ
ใช่เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าน้องเนี่ยเพิ่งจะเข้า มาตรงนี้เป็นแห่งแรกของเขาหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ว่าพออยู่ๆไปแล้วอ่ะน้องก็จะร่วมเล่นร่วมฟังร่วมทำกิจกรรมกับคุณครูได้ทุกอย่างแล้วร่าเริงแจ่มใสการช่วยเหลือตัวเองก็อยู่ในระดับที่ดีนะคะ
เหมือนช่วงแรก
อ่า
ครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้ไปดูน้องๆจากหมู่บ้านเด็กในชั้นเล็กๆ
and sock thank you
แล้วนะครับตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่ในชั้นที่สูงที่สุดนั่นก็คือชั้นป .5 ชื่อน้องแนนนะครับยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าในการเรียนการสอนระหว่างที่น้องเขากำลังศึกษาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับ
what อ่า คุณครูสวมอะไรเอ่ย T-shirt โอเค skirt อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมอยากจะทราบว่าน้องแนนเนี่ยที่น้องที่มาจาก หมู่บ้านเด็กของเราเนี่ยมีการเรียนการ
อ๋อ
มีความคิดในการเรียนหรือว่า เป็นอย่างไรบ้างพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมื
อ มน้องแนนเหรอคะ
ครับผม
โอ้น้องแนนมาที่นี่นะปรับตัวได้เร็วมากเลย
อ๋อครับ
เขาจะร่าเริงยิ้มแย้มยังคิดเลยว่าเอ๊ะ คือเขาสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆได้เขาจะร่าเริง ก็ยังคิดเลยว่าเอ๊ะเขาทำพฤติกรรมได้แบบดีมากเลย
ถือว่ามีการปรับตัวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เข้ากับเพื่อนๆได้ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อืมรวดเร็วมาก เข้าเพื่อนๆได้เพราะในห้องเนี้ยคุณครูก็จะบอกว่าเออจะมีสมาชิกใหม่มานะ
อืม
เราต้องดูแลเขาเพราะว่าเนี่ยเขามาระหว่างเทอมอย่ามากลางเทอมอย่างเงี้ยเราต้องดูแลเขาเป็นพิเศษและเขาก็เป็นเด็กน่ารักและเด็กในห้องเนี้ยจะค่อนข้างไม่ดื้อคือการเรียนเขาจะเรียนไม่เก่งก็จริงนะคะแต่ว่าเขาจะไม่ดื้อไม่อะไรมากเขาจะมีน้ำใจน้องแนนเขาก็ยิ้มแย้มแบบ
อ๋อ
happy ตลอด
ครับและสำหรับเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมก็คงได้เห็นภาพบรรยากาศของน้องๆจากหมู่บ้านเด็กของเรานะครับตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาลจนถึงชั้นระดับประถมไปแล้วว่าน้องๆมีการเรียนการสอนมีพฤติกรรมเป็นอย่างไรคงได้ทราบไปบ้างแล้วนะครับและสำหรับเราจะไปที่ไหนกันต่อนั้นตามผมไปเลยครับ ครับสำหรับช่วงกลางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ๆเจ้าที่หรือว่าที่น้องๆเรียกกันว่าคุณแม่เนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยเขาทำอะไรเพื่อรอน้องๆไว้บ้างตามไปดูเลยครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กๆเรียกกันว่าแม่หญิงค่ะ
อ๋อแม่หญิงนะครับก็เป็นเหมือนคุณแม่ประจำบ้านของน้องๆใช่ไหมครับผมอันนี้พี่
ค่ะเป็นแม่ประจำบ้านหลังที่หนึ่ง
ประจำหลังที่หนึ่งอันนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ก็กลับมาจากตลาดค่ะ ก็เตรียมอุปกรณ์ในการทำมื้อเย็น
มื้อเย็นนะครับอาหารให้กับน้องๆ
ค่ะ
แล้วในอย่างในบ้านเนี่ยมีน้องๆอยู่สักประมาณกี่คนเหรอครับ
ก็อยู่กัน5คนค่ะ รวมแม่ก็เป็น6
อ๋อก็รวมคุณแม่ก็จะเป็นหกแล้วก็น้องๆก็จะมีอยู่ห้าคน แต่แต่ละหลังก็จะมีห้าคนใช่ไหมครับหรือว่า
ค่ะ แต่ละหลังก็จะมีเท่ากันค่ะ5คน
แล้วอย่างเวลาเราจะจัดเตรียมของต่างๆเนี่ยไปในการทำกับข้าวหรืออาหารให้น้องๆเนี่ยเราจะต้องออกไปจ่ายตลาดนี่อาทิตย์หนึ่งประมาณสักกี่ครั้งครับ
2ครั้งค่ะ ก็จะไปจันทร์กับศุกร์
มีเมนูอะไรให้น้องๆหรือเปล่าครับเป็นพิเศษ
ก็วันนี้ก็จะมีปลานิลทอดค่ะ แล้วก็ ผัดบวบ
อ๋อผัดบวบปลานิลทอด
แล้วก็แกงจืด เต้าหู้อะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่
ดีค่ะ
ครับพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อรุ่งค่ะ
อ๋อพี่ลุงนะครับ
ค่ะ
ผมเพิ่งทราบมาว่าเนี่ยทางบ้านเนี่ยได้เพิ่งออกไปจ่ายตลาดมาให้กับน้องๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ผมอยากทราบว่าเวลาเราจ่ายตลาดมาเนี่ยเราแยกของอยู่ในคลังสัมภาระอย่างไรบ้างอะครับเดี๋ยวรบกวนพี่พาผมไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
คือ ตอนแรกเลยก็คือจะเป็นของสดที่เราจะเตรียมมาจากตลาดนะคะคือเราก็ต้องเตรียมทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็
อ๋อของสดก่อน ครับ
มาเก็บค่ะคือในส่วนนี้
ในส่วนของของสดใช่ไหมครับ
ค่ะส่วนของของสดก็คือเราก็จะแยกไว้กรณีของคือเป็นเนื้อสัตว์ค่ะ เราก็จะแยกไว้
อืม
ช่องฟิตชั้นบนค่ะ
เป็น ใส่ถ้วยไว้ใส่อับไว้แล้วก็
ใช่ค่ะเตรียม
แช่ไว้
ค่ะในส่วนในด้านของพวกผักและผลไม้
ครับ
เราก็จะอยู่อีกส่วนนะคะเราก็จะ
อืม
จัดแบ่งไว้เตรียมอะค่ะเตรียมไว้แต่ว่า คืออย่างกรณีที่ อย่างไข่อะค่ะเราก็จะ คือเอาเข้ามาได้เลยเราไม่ต้องเตรียมทำอะไรก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราล้างหรือว่าอะไรคือมันก็จะเสีย
ครับ
เราก็จะเก็บอะไรที่เก็บได้ก็คือเราจะเก็บ
ก็เรียกว่าแยกประเภทของไว้อย่างของสดที่เป็นพวกเนื้อสัตว์หรืออะไรก็จะแยกไว้ในส่วนของช่องฟรีซใช่ไหมครับแล้วก็แยกเป็นสัดส่วนผลไม้กับผักแล้วก็ไข่
ไว้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เด็กๆลูกๆก็จะเรียกว่าคุณลุง
ครับผม
ก็ตำแหน่งก็คือผู้อำนวยการหมู่บ้านเด็ก
อืมครับ
ก็มีหน้าที่ดูแลเด็กๆแล้วก็ แม่น้าแล้วก็ดูแลความเป็นไปของหมู่บ้านครับ ก็ส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของเด็กๆซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพัฒนาการหรือว่ากิจกรรมอะไรต่างๆที่เสริม เด็กในทุกๆเรื่อง ทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมจิตใจสติปัญญาทั้งหมดเลยครับ
ครับงั้นผมขออนุญาตเรียกว่าพี่แบ๊กแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
และอย่างตอนนี้น้องๆกำลังทานข้าวเย็นกันอยู่ใช่ไหม
ก็หลังจากที่กลับมาจากโรงเรียนแล้วนะเด็กก็ทำกิจวัตรประจำวันของเขาว่าอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาทานข้าวร่วมกันก็จะเป็นภาพแบบเนี้ยก็จะ
ครับ อืม
มีลูกๆแล้วก็มีแม่ทานข้าวร่วมกันบางทีผมก็จะมาแจมบ้าง
ครับคุณผู้ชมหลังจากน้องๆได้ทานข้าวเย็นกันเสร็จแล้วเนี่ยทางในช่วงหัวค่ำนี้นะครับก็จะมาในกิจกรรมของสันทนาการต่างๆแล้วก็จะมีในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระเพื่อส่งเสริมศีลธรรมและจริยธรรมให้กับน้องๆนะครับและรวมไปถึงจะมีการเปิดสารคดีเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับน้องๆอีกด้วยนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวลองรับชมได้เลยครับผม ครับคุณผู้ชมและสำหรับกิจกรรมของน้องๆในวันนี้นั้นก็หมดลงแล้วนะครับหลังจากนี้น้องๆจะไปที่บ้านเพื่อไปนอนหลับพักผ่อนนะครับแต่กิจกรรมของน้องๆยังไม่หมดยังมีกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ที่ยังคงรอน้องๆอยู่นะครับยังไงคุณผู้ชมต้องติดตามชมด้วยนะครับ ครับคุณผู้ชมและสำหรับเช้าวันหยุดอย่างนี้นะครับน้องๆก็ไม่ได้ไปโรงเรียนกัน น้องๆก็รอใส่บาตรกันนะครับเพราะว่าทางหมู่บ้านเนี่ยจะนิมนต์พระมาให้น้องๆได้ใส่บาตรเป็นประจำเพื่อส่งเสริมทางด้านคุณธรรมและจริยธรรมต่างๆให้กับน้องๆหลังจากตรงนี้แล้วน้องๆก็จะไปออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมทางด้านสุขภาพให้มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับน้องๆจะทำเป็นประจำทุกๆวันหยุดอยู่แล้วแต่หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จนั้นยังมีกิจกรรมที่รอน้องอีกมากมายยังไงวันนี้คุณผู้ชมติดตามชมได้นะครับ
น้องออนลงไปสิลูก
สวัสดีครับพี่แบ๊ก
สวัสดีครับ
คืออันนี้เป็นกิจกรรมช่วงบ่ายใช่ไหมครับผม
ก็สำหรับวันหยุดนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด
ออกมานอกสถานที่เพื่อหนึ่งก็คือให้น้องๆเนี่ยได้เสริมสร้างสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยสองก็คืออาจจะให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักกับสังคม
ใช่ครับ
ได้รู้กับผู้คนและสังคมโดยรอบให้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ครับ ก็เพื่อว่าเขาจะสามารถนำไปใช้กับเขาได้ในอนาคตนะครับ
ครับพี่แบ๊คครับแล้วทำไมในเรื่องของสถานที่เนี่ยถึงเลือกมาอยู่ในเป็นสระว่ายน้ำของกรมทหารอย่างนี้ล่ะครับ
อ๋อคืออันดับแรกเลยก็คือมันใกล้ที่พักของเด็กๆอะครับใกล้กับหมู่บ้านของเราใช่ครับแล้วก็
ใกล้กับหมู่บ้านเรา
ที่กรมทหารเนี่ยเขาให้ความอนุเคราะห์ด้วยไปช่วยดูแลเราอยู่แล้ว
ให้ความอนุเคราะห์
วันนั้นก็คือมาขอความอนุเคราะห์อีกอย่างหนึ่งแล้วเขาก็จะมีครูฝึกสอนฝึกว่ายน้ำน่ะสอนว่ายน้ำเนี่ยมาสอนให้ด้วยในช่วงปิดเทอม
อ๋อ ครับ
ก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่
และนี่ก็เป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของสภากาชาดไทยนะครับกับหมู่บ้านเด็กสภากาชาดไทยจังหวัดนครปฐมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่คุณผู้ชมและผมได้ติดตามรายการมาได้ทราบถึงชีวิตความเป็นอยู่ของน้องๆในสถานที่แห่งนี้รวมไปถึงจิตใจต่างๆ คงได้รับความรู้และความรู้สึกเหล่านั้นพอสมควรแล้วนะครับ สำหรับครั้งหน้าเราจะไปติดตามสถานที่สำคัญที่ใดของสภากาชาดไทยนั้นติดตามนะครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ผมและพี่ๆทีมงานรายการที่นี่กาชาดต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ